วันนี้นะคะ อันจะพาทุกคนมาเปลี่ยนที่นอนใกล้กรุงเทพกันค่ะ อันมาพักที่ศาลาบางปะอินค่ะ ที่นี่นะคะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
Hey, FaceTime got nothing. It just keeps me longing.
ทันทีที่มาถึงนะคะ เราก็จะมาเจอกับบ้านหลังสีแดง ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นล็อบบี้ reception ค่ะ บริเวณล็อบบี้นะคะ จะเป็นเหมือนใต้ถุนบ้านที่ดูๆไปแล้วเนี่ย เหมือนบ้านสมัยก่อนเลยนะคะ
I, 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 I'm lucid.
และบริเวณถัดจากล็อบบี้นะคะ จะมีสะพานทอดยาวไปถึงอีกฝั่งของแม่น้ำ หลังจากที่เราเช็คอินแล้วนะคะ เราจะเดินข้ามสะพานนี้ไปเพื่อไปยังห้องพักและส่วนอื่นๆของโรงแรมค่ะ
Can you feel me? Bailando bajo la luna, oh God, I feel so high. I'm lucid dreaming, lucid dreaming, I'm lucid dreaming.
สะพานนี้นะคะ ถือเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรมนี้เลยค่ะ และเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เลยนะคะ เพราะสะพานนี้ทอดยาวข้ามแม่น้ำสามารถทำให้เราได้ชมวิวสวยๆของฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่ง ขณะที่เดินข้าม บรรยากาศที่นี่นะคะ สงบและเป็นธรรมชาติมากค่ะ ทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังหลุดออกจากโลกภายนอก เข้าสู่พื้นที่ของการพักผ่อนส่วนตัวที่สงบเงียบอย่างแท้จริงค่ะ
Can you?
เช็คอินเสร็จแล้ว พักห้องเบอร์สิบสอง หน้าห้องจะมีชุดเก้าอี้ให้นั่ง ไป ไปดูในห้องกัน พาชมห้องก่อน โห มาถึงก็แบบว่าสวยเลยอะ อันเนี้ยพอเข้าซ้ายมือมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นฝั่งตู้เสื้อผ้า แล้วก็เดินเลยมานิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีอ่าง มีเป็นห้องน้ำแยกนะคะ พวกชักโครกก็จะอยู่อีกห้องนึง สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องการ ให้สำลีเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องพกมาเอง ดีมาก ส่วนอย่างอื่นก็มีไดร์เป่าผมอยู่ไหนวะ โอ้เขามีไฟฉายอะไรนี่ให้ด้วยเหรอ นี่ แล้วก็มีเหมือนเป็นอะไรอะผ้าขนหนูไว้ว่ายน้ำหรือเปล่า แล้วก็ไดร์อยู่ตรงนี้ มีไฟฉายด้วย เตียงนอนก็แบบว่าใหญ่นะ นี่แล้วเขาก็บอกว่าเขามีเอ่อผลไม้ให้ด้วย อยู่ในตะกร้า อันนี้คือเราสามารถทานได้เลยนะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้สองขวด อันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยในตู้นี้ก็จะมีเอ่อตู้เย็นแล้วก็พวกอุปกรณ์ชง ต่างๆ ตู้เซฟ โซนฝั่งที่นั่งตรงนี้ มองไปก็จะเป็นเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็สระว่ายน้ำทางข้ามมาเมื่อกี้ ส่วนด้านนอกฝั่งนี้ ระเบียงแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งสองตัว แบบนี้ อ่าแล้วก็อันเนี้ยค่ะเขาจะมีกุญแจให้สองพวง นี่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้รบกวนนะคะเราก็ห้อยอันเนี้ยไว้ที่หน้าประตูได้เลย มันจะเป็นรูปแบบว่า ง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย มีสองอัน น่ารัก
ห้องที่อันพักนะคะ เป็นห้อง River View Deluxe ค่ะ ภายในห้องพักนะคะ มีการตกแต่งอย่างพิถีพิถันเรียบง่ายสบายตา และเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติและโทนสีที่นุ่มนวลทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและน่าพักผ่อนมากเลยค่ะ อันชอบตรงที่เขามีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ทำให้ห้องอ่ะดูโปร่ง ทำให้สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำจากห้องพักได้เลย
ห้องที่ได้นะคะ เป็นห้องที่ถ้าหากว่าตอนเราเช็คอินเสร็จอะค่ะ พอเราเดินข้ามสะพานมา ห้องจะอยู่ด้านขวาสุดของที่พักนะคะ ก็จะได้เป็นมุมสุดเลย เขามีหมวกให้ยืมด้วยนะ บานมาก ตรงด้านหัวเตียงอ่ะ เขาจะมีนี่นี่นี่สวิตช์ไฟ แล้วก็พวกแบบว่าปลั๊กอะไรอย่างนี้ อยู่ตรงนี้หัวเตียงเลย เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมอีกทีหนึ่ง ไป ไปพักก่อน เก็บของ ปะพาเดินชมรอบๆที่พักนะคะ อันเนี้ยคือตึกที่พักแล้วก็โซนฝั่งนี้เป็นร้านอาหารนะคะ นี่ไง สระว่ายน้ำ อันพักอยู่ห้องมุมนู้นชั้นสอง มุมสุดเลย
ตัวโรงแรมนะคะมีการออกแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติรอบๆมากเลยค่ะ มีการใช้วัสดุที่ดูเป็นธรรมชาติอย่างไม้และกระจกทำให้รู้สึกโปร่งและโล่งสบาย อาคารหลักและพื้นที่ส่วนต่างๆของโรงแรมมีความเรียบง่าย ดูสบายตาและไม่ซับซ้อนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงความทันสมัยและความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปด้วยเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ด้านรอบๆของที่พักอ่ะเขาจะมีทำทางให้เดินเล่นนะคะ เราสามารถ เดินเล่นรอบๆที่พักได้ เดินเล่นตอนนี้มันก็นะ ตอนนี้ห้าโมงสิบ แล้วดูแดดสิ ร้อนขนาดเนี้ย คือถ้าจะมาเดินนะหกโมงค่อยมาเดิน คือตอนนี้แบบว่าแดดแรงมาก
ในส่วนของร้านอาหารนะคะ บรรยากาศตอนเย็นที่มีแดดเนี่ยจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก คือชิลแบบสุดๆเลยอะ่ะ หากใครที่ไม่ได้มาพักนะคะ หรือว่าอยากมาทานอาหารเฉยๆเนี่ยเขาก็มีบริการนะคะ อาน่าเคยมาทานอาหารที่นี่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มาลองพักดูค่ะ
หากใครจะมาทานข้าวตอนเย็นก็แนะนำว่าให้จองโต๊ะไว้ก่อนก็ได้นะคะ เขาจะมีโซนริมน้ำให้ตรงนี้นะคะ ป่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปว่ายน้ำเล่นกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมากินข้าวเย็นกัน นี่จองโต๊ะไปแล้วนะคะ ตอนเย็น แล้วเดี๋ยวค่อยมา ไป ไปเล่นน้ำก่อน ไปหยิบมาก่อนกลัวไม่ได้เล่น มีคนตกปลาด้วยอะ แต่ว่าไม่ได้เอาเบ็ดตกปลามา ไม่ลึก
Baby, it's only you.
สวยอ่ะ ดูดิ พระอาทิตย์ตกฝั่งโน้น
Baby, it's only you.
บรรยากาศดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวอ่ะจะขึ้นไปนั่งกินข้าวข้างบนนะ เพราะว่าข้างล่างเนี้ยมันมืดมาก นี่แค่มาถ่ายรูปเล่นเฉยๆ
Anything, girl. I'm politely asking you to live. My mama keeps on telling me to breathe. 'Cause I cannot
ถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า คือมันร้อนอะ ไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานั่งทานข้าว กลับไปเปลี่ยนใส่ชุดธรรมดาก็พอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกัน สั่งมาสองอย่าง ยำปลาสลิด แล้วก็ทรัฟเฟิลฟราย สองอย่างนี้ ตอนนี้คือนั่งไม่ไหวแล้ว ยุงเยอะมาก ยังหนีขึ้นกลับเข้าไปบนห้องพักดีกว่า อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนกำลังจะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ที่นี่เขาไม่ได้เป็นแบบว่าอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารเช้าเราสามารถสั่งได้สองเมนู แล้วก็จะมีชากาแฟน้ำผลไม้ให้เลือก อาหารเช้านะจะมี Egg Benedict French toast โอ้ยมีคอฟเฟิลด้วยอ่ะ แล้วก็ข้าวต้ม ข้าวไข่เจียวหมูสับก็มี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็น่ากินอยู่นะ ออมเล็ตไข่ขาว ปลาแซลมอนลมควันกับอะโวคาโด ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มี ข้าวมันไก่ เบนโตะ โอ้ แพนเค้กบลูเบอร์รี่ก็น่ากินอะ
Dale. Oh, ay, ay. FaceTime got nothing. It just keeps me longing. Wearing your sweater 'cause it smells like you. I, I want you by my side. Thinking of you all night. Even as I close my eyes, my eyes. I'm lucid dreaming. Can you meet me? Our bodies pressed together under the midnight sky. I'm
ตอนนี้คือสั่งไปทั้งหมดสี่อย่าง
can you
ชุดใหญ่ขนาดนี้
under
จะกินยังไงหมดก่อน
so high? I'm lucid dreaming.
ตัวแซลมอนลมควันนี้นะ เขาจะใช้เป็นซาวโด
I'm lucid dreaming. Hold me and kiss me. You make me dream in color. Please don't.
อันนี้เขาจะมีเป็นลาบมาให้ในจานเล็กๆ ในตะกร้านี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นลาบอะไร บอกป๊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 อกน่าจะไก่นะ <laughs> ใช้ได้อยู่ สลัดอะก็เสิร์ฟมาในนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีน้ำสลัดให้ นี่ของคาวก็อิ่มแล้วนะ แต่ว่าของหวานอะยังเหลืออีกสองจาน แพนเค้กบลูเบอร์รี่ แล้วก็คอฟเฟิล <laughs> จะยัดยังไง แล้วก็ไหนจะผลไม้อีก อันนี้ไม่ได้สั่งนะ ไอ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 เนี่ย คือเขาจะมีเซตให้เราเลย ไอที่เป็นกระเช้าเมื่อกี้อะนะ แต่เนี้ย ไอบลูเบอร์รี่กับเนี่ยคือสั่ง ชิมจ้ะ ของหวานหน้าตาดีอยู่นะ อร่อยอ่ะ แล้วก็นี่ขนาดว่าเอามาทิ้งไว้สักพักแล้วนะ ก็ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ อันนี้แพนเค้กบลูเบอร์รี่ ราดมาชำ ในแผ่นแพนเค้กอะเขาใส่ไอ้บลูเบอร์รี่ลงไปด้วยนะ นี่มี crumble แล้วก็เป็นครีมมั้ง หวานนะ หวานมากเลย ถ้าใครจะมานะ สั่งคอฟเฟิลนะ อร่อย แนะนำเลย แต่อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันติดหวานไปนิดนึง ส่วนเนื้อแพนเค้กอะก็แบบว่า เนื้อมันแบบว่ามันเหนียวอะ มันแข็งอะ ไม่ค่อยอร่อย มันไม่ฟูเหมือนแบบ เออ มันไม่ฟูอะ หรือว่าเขาอาจจะต้องทำหนากว่านี้อีกนิดนึง ในเซตตะกร้า เขาจะมีน้ำนี่ให้ด้วย เป็นสมูทตี้ แต่จะเป็น เอ่อ แบบพวก mix berry อ่ะ ที่แรกดูอ่ะ ก็คิดว่าเป็นน้ำแตงโม แต่ที่จริงคือไม่ใช่นะ มันคือน้ำเบอร์รี่ อร่อยดี เอ่อ ห้องพักนะคะ ที่อันได้มา อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะคะ อันนี้คือห้องเริ่มต้นเลย แต่ว่ารวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
โดยรวมแล้วนะคะ ศาลาบางปะอินเป็นที่พักที่เหมาะสำหรับการหนีจากความวุ่นวายในเมืองมากเลยค่ะ มาพักผ่อนในบรรยากาศที่เงียบสงบริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรียบง่ายสบายตา แต่ครบครันทั้งความสะดวกสบายและสิ่งอำนวยความสะดวก ที่นี่นะคะ ถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทริปสั้นๆ ใกล้ๆกรุงเทพค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อันฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อันด้วยนะคะ และจะดีมากๆเลย หากไปกดติดตามในทุกช่องทาง ฝากเป็นกำลังใจให้อันด้วยค่ะ ครั้งหน้าอันจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ